แถม 7 ตัวนี้คือหมูยอสูตรสาหร่ายนะคะ แล้วตัวนี้คือหมูยอสูตร signature ของที่ร้านเลยก็คือหนังหมูคอลลาเจน แล้วตัวนี้ก็คือสูตรพริกไทยดำที่จะมีความนุ่มแน่นและก็เด้ง และอีกสูตรหนึ่งค่ะใครชอบกินอาหารเหลานะคะ อยากให้เอาเลยเพราะว่าตัวนี้เป็นสูตรเห็ดหอมซึ่งจะมีความหอมมากนี่คือไซส์ขนาด 250 กรัมให้ไซส์ใหญ่ไปแบบนี้เลย เนื้อจะมีความนุ่มแล้วก็เด้งแบบนี้เหมือนเดิม ตัวนี้คือไซส์ขนาด 250 กรัมใบตองบางเหมือนเดิม โปรนี้ฝ้ายจะบอกนะโคตรคุ้มเลย หมูยอ 8 แท่ง แล้วจะแถมของแถมให้ 7 อย่างค่ะ 8 แถม 7 เดี๋ยวมีของแถมให้ 7 อย่างอย่างนี้นะทุกคนนะ เอาน้ำยำไปแบบนี้ค่ะ น้ำยำสูตรพริกเกลือฝ้ายให้น้ำยำสูตรพริกเกลือไป 3 ขวดแบบนี้จุกๆเต็มๆแบบนี้ แล้วก็ ให้เส้นก๋วยจับยวน ซึ่งเป็นเส้นก๋วยจับยวนเป็นเส้นสดเหนียวแล้วก็นุ่มเอาไปแบบนี้นะ2ห่อนะทุกคนนะเซตนี้เหมาะกับการเป็นของฝากมากๆเลย ยังไม่พอนะคะ ยังไม่ครบ 7 อย่าง เอาตัวนี้ไปด้วยค่ะกุนเชียงหมู อันนี้เป็นตัวสินค้าน้องใหม่ของที่ร้านนะ ยังไม่มีวางจำหน่ายนะ แต่ว่าให้ทุกคนได้ลองเอาไปชิมดูเป็นกุนเชียงหมูเนื้อแน่น แล้วก็หวานน้อยมันน้อยด้วยเอาไปด้วยเอาไปลองชิมอีก1แพ็คค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ขายดีตลอดกาลให้ฟรีทีไรลูกค้าก็ถามหาตลอดส้มหมูโบราณค่ะ เซตนี้นะไฟให้ส้มหมูโบราณไปลองด้วยนะคะ อีก1พวงเหมือนเดิม โปรนี้นะ ทุกคนฟังดีๆนะคะ ปกติเซตนี้มันจะต้องอยู่ที่ราคาประมาณอยู่ที่ 1,500 บาท แต่ว่าเซตนี้ไฟให้ไปที่ราคานี้ค่ะทุกคนค่ะเอาไปที่ราคา 775 ส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ ใครอยากได้เซตนี้นะคะ ได้ของฝากของอุบลรวมของฝากของคนอุบลทั้งหมดเลยค่ะ แล้วได้กินทุกไซส์ได้กินทุกสูตร ราคานี้กล่องนี้ 775 บาทค่ะ